ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเราอยู่ที่ไหน
นี่ไงหมูย่างเมือง
ตรัง สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ตลาดสดเทศบาลจังหวัดตรังค่ะ
เราก็เดินชมบรรยากาศและดูของในตลาดกันนะคะ
ว้าวดูสิคะทุกคนหมูย่างเมืองตรังเนี่ยหอมหอมเย้ายวนใจเหลือเกิน หนังมันก็
กรอบกรอบ
อร่อยอร่อย อุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่
ต่อไปเราก็จะมาร้านเด่นร้านดัง ร้านโกปี้สมบัติค่ะทุกคน
ปาท่องโก๋ที่นี่นะคะ ชิ้นใหญ่อร่อยกรอบนอกนุ่มในค่ะ
ตาม step เลยค่ะ ก็มีชาร้อนนะคะ แล้วก็มีวุ้นซี่โครงหมูนะคะ มีปาท่องโก๋สังขยา อร่อยมากนะคะ สังขยาที่นี่คือแบบอือหืออร่อยจริง ๆนะคะ อือหือดูสิคะเพื่อนๆอร่อยหวานมันมาก
ใช่ค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ถ้ามาตรังอย่าพลาดร้านนี้นะคะ บ๊ายบาย